สวัสดีครับสมาชิกสุดที่รักทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็มี เครื่องเล่นตัวใหม่นะครับมานำเสนอนะครับผมควรมีไว้ในครอบครองจริงๆนะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นที่ตรวจจับกระจกแซมไฟร์นะครับผม สามารถรับรู้ได้นะครับว่าตัวไหนเป็นกระจกแซมไฟร์หรือไม่แซมไฟร์นะครับผมมันจะมีเสียงของมันนะครับถ้าเป็นกระจกแซมไฟร์นะครับผม เอาเลยดีกว่าครับผมลองสาธิตกันให้ดูไปเลยนะครับชัดๆไปเลยนะครับผมตัวนี้เครื่องตัวนี้ใช้ง่ายๆนะครับผมแค่เลื่อนปุ่มนะครับผม มาที่เลข7นะครับผม นะครับเห็นใช่ไหมครับเลข7นะครับผมแล้วเราก็จะเห็นนะครับผม เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ดูนะครับผม เลข7นะครับ นี่นะครับผมมันจะมีเสียงนะครับผมถ้าเป็นกระจกแซมไฟร์นะครับผมจิ้มลงไปปุ๊บเราก็จะรู้เลยนะครับผมมันจะมีเสียงนะครับ พอเราออกนี่ครับเป็นกระจกแซมไฟร์นะครับผมเราก็ตรวจรู้นะครับว่าตัวนี้เป็นกระจกแซมไฟร์นะครับผม แล้วเราลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่ง นะครับผม ลองดูตัวอีกทีนึงนะครับผมว่าตัวนี้ใช่กระจกแซมไฟร์หรือเปล่านะครับผม เราก็หมุนมาที่เลข7เหมือนเดิมนะครับผม เราก็จิ้มไปนะครับผม ไม่มีปกติ กิริยาตอบรับเลยนะครับผม แสดงว่าตัวนี้ไม่ใช่กระจกแซมไฟร์นะครับผม เอาละครับผมงั้นสาธิตให้ดูนะครับผม ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับผม <coughs> ตัวนี้น่าเล่นจริงๆครับอุปกรณ์ตัวใหม่ครับ ขอบคุณครับ